กลรักนายลูกเป็ดขี้เหร่ตอนที่แปด เช้านี้ที่โรงยิมดูคึกคักเป็นพิเศษ พอแพนต้า สั่งขนมมาเลี้ยงบริการทุกคนที่โรงยิม พ่อแพนต้าอยากให้ทุกคนรู้หากเขาได้เป็นแฟนของพลลบ ทุกคน ก็จะอยู่อย่างสุขสบาย ทางตะวันที่เข้ามาในโรงยิมตั้งใจจะมาดูเฟอร์นิเจอร์ที่ถูกส่งมาเมื่อคืน ไม่ได้สนใจแพนต้าที่มองเขา แต่แพนต้าสนใจตะวันมาก เพราะทั้งเสื้อ ทั้งกางเกง รวมถึงรองเท้า ทุกอย่างเป็นของพลลบ เขาจำมันได้เพราะอย่างตะวันคงไม่มีเสื้อผ้าดีๆแบบนี้ใส่ แพนต้า รีบเดินตามตะวัน เข้าไปในซอยเล็กๆที่วางเฟอร์นิเจอร์เต็มไปหมด เมื่อตะวันหันมาเห็นแพนต้า ก็รู้ได้ทันทีว่าอีกฝ่ายมาหาเรื่อง มีอะไรอีก แก ทำไมถึงใส่เสื้อผ้าของคุณพลลบ ก็เมื่อคืนฉันไปค้างที่บ้านเขามา ฉันไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ ก็ต้องใส่เสื้อผ้าเขา ไม่จริงเป็นไปไม่ได้ แก ทำไม ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้หรอก คนจริงอ่ะเขาไม่มัวแต่อ่อยหรอก เขาถึงเนื้อถึงตัว เข้าใจไหม แกพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง นี่แก แก เฮ้ย ต้องตีความหมายอะไร นี่คุณพลลบเสร็จแกแล้วเหรอ ยังจะให้ฉันพูดอะไรอีกก็เห็นเห็นกันอยู่คงไม่ต้องพูดอะไรแล้วมั้ง แพนต้าแทบอยากลองกรีดความฝันที่จะเป็นแฟนของพลลบ เมื่อลายหายไปหมดสิ้น เพราะถูกตะวันตัดหน้าไปแล้ว พลลบยิ่งหลงคนง่ายๆอยู่ด้วย ทำให้ตอนนี้ ตะวันเป็นต่อเขา อย่างเห็นได้ชัด พลลบ ต้องหลงตะวันแน่ๆ ออกไป ฉันจะเช็คของ อย่ามารบกวนสมาธิฉัน แกแน่มากนะ ที่แย่งคุณพลลบไปจากฉันได้ แต่อย่าคิดว่าฉันจะยอม ฝากไว้ก่อนได้ตะวัน ฝากบ่อยเหลือเกินนะ เมื่อไหร่จะมาคืนไม่ทราบ ดูก็รู้แล้ว ว่าใคร แซ่บกว่า อีตะวัน ทำไมถ้าอยากมีเรื่องก็เข้ามาเลย ตอนนี้ฉันพร้อมทุกเมื่อ ฝากไว้ก่อนเถอะแก อย่างฉันไม่เอาตัวไปแลกกับแกหรอก นึกว่าจะแน่ ตะวันพูดตามหลังแพนต้า แต่ก็บ่นอุบ จริงๆแล้วเขาก็ไม่อยากใส่เสื้อผ้าของพลลบ แต่มันจำเป็นจริงๆพอถ้าจะย้อนไปย้อนมากลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่คอนโด มันจะเสียเวลามาก เขาไม่อยากฟังพลลบบ่น แค่ไม่ตีกันระหว่างทางตอนอยู่บนรถก็ดีแล้ว ทางแพนต้าเมื่อทำอะไรตะวันไม่ได้ ก็มาใส่อารมณ์กับเปียว เปียวถูกผลักจากทางด้านหลัง โอ๊ยแพนต้าทำอะไรเนี่ย ก็มายืนขวางทำไม อย่ามาหาเรื่องได้ไหม ไม่ได้หาเรื่อง แกต่างหากกลางนักเหรอ ใหญ่โตมากนักใช่ไหม คิดว่าไอ้ตะวัน ไปนอนกับคุณพลลบ แล้วคิดว่าจะรังแกคนอื่นได้ง่ายๆเหรอ แพนต้า พูดอะไรนะ พูดให้มันดีๆหน่อยนะ พูดแบบนี้ตะวันเสียหาย บอสด้วย ฉันพูดจริง มันบอกฉันเองกับปากของมัน แพนต้า ถ้ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆ มันก็คงไม่เกี่ยวอะไรกับแก ทำไมจะไม่เกี่ยว แกก็รู้ว่าฉันชอบบอส แล้วบอสชอบแกหรือเปล่าล่ะ ก็ไม่ ปากดีทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะ ก็เหมือนแกนั่นแหละ ที่ทำร้ายฉัน แพมก็เหมือนกัน ฉันยังเห็นว่าพวกแกเป็นเพื่อน ฉันก็เลย ไม่ต้องเห็นแล้วก็ได้ ทำไม แกจะไล่ฉันสองคนออกเหรอ ไปเลย ไปฟ้องเลย แพนต้า ฉันไม่ทำแบบนั้นหรอก ถึงฉันอยากจะทำก็ตาม แหม คนดีเหลือเกินนะ ฉันจะดูน้ำหน้าอย่างแก ถ้าฉันกับแพมถูกไล่ออกไปเมื่อไหร่ ฉันจะเอาคำพูดของแกวันนี้มาพ่นหน้าใส่แก แพนต้าพูดแล้วก็ไป และเอาเรื่องนี้ไปบอกกับน้องชาย รวมถึงรุ่นพี่ที่สนิท อย่างเดและเนย แต่พูดแค่ตะวันอ่อยบอส ไม่ได้พูดถึงขั้น ว่าทั้งคู่มีอะไรกัน เพราะเขายังหวังในตัวพลลบ แค่อยากให้คนอื่น เกลียดตะวันเหมือนกันกับเขาด้วย แล้วมันก็ได้ผล ชุนไม่พอใจ เลยแกล้งตะวัน ขอเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่ จากชุดที่ได้มา เขาไม่ชอบ ตะวันเลยขอคุยกับเดกอน เพราะเขาเป็นคนรับผิดชอบในเรื่องนี้ โดยไม่ผ่านป่าเทพ แต่เดขอคุยเป็นการส่วนตัวกับตะวัน ซึ่งตะวันก็ตกลง มาคุยที่โรงยิม ยืนคุยอยู่ไกลๆจากคนอื่น ไกลจนแน่ใจว่าจะไม่มีใครได้ยินเรื่องที่เขาทั้งสองคุยกัน ทำไมคุณถึงอยากจะเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่ ทั้งๆที่คุณก็เลือกแล้ว คุณไม่มั่นใจในสิ่งที่คุณเลือกเหรอ มั่นใจ แต่ฉันอยากเปลี่ยน ตอนแรกคิดว่าชอบ แต่ตอนนี้ไม่ชอบแล้ว คุณค่อนข้างโลเล เห็นทีว่าผมคงต้องบอกบอส ว่าคุณ ตัดสินใจอะไรไม่เด็ดขาด ตกลงผมจะเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ให้คุณ เดี๋ยวทำไมต้องบอกบอสด้วย ผมก็ต้องแจ้งบอส เพราะต้องสั่งของใหม่ คุณเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้ ผมก็มีหน้าที่ต้องรายงาน ต้องแจ้งค่าใช้จ่ายให้กับบอส อย่างนี้เท่ากับบอสเห็นว่าฉันเป็นคนโลเลนะสิ อันนั้นก็ว่าไม่ได้นะครับ เพราะมันไม่ใช่เรื่องของผม มันเป็นเรื่องของคุณแล้ว คุณขอเปลี่ยน ผมก็ให้เปลี่ยน ก็ได้ ฉันไม่เปลี่ยนเราก็ได้ แน่ใจนะครับ ว่าคุณจะไม่เปลี่ยนใจอีก แน่ใจ ถ้างั้นก็ดีครับ ตะวันพูดยิ้มๆ แล้วก็เดินไป แพนต้าและแพมรีบเดินมาหาเดย์ทันที คิดว่าครั้งนี้ เดย์คงต่อว่าตะวัน ที่ไม่ยอมให้เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ แต่จริงๆไม่ใช่ ตะวันยอมให้เปลี่ยน แต่ต้องรายงานผลลบ ทำให้เดย์ไม่มีทางเลือก สรุป ทำอะไรตะวันไม่ได้ เดย์ก็ต้องมาเสียหน้าอีก ต่อไปฉันไม่เอาด้วยแล้วนะ เหมือนพาตัวเองมาให้เขาด่าชัดๆถ้าตะวันด่าพี่ พี่ก็บอกบอสสิ แต่เรื่องนี้พี่ผิดนะ แพนต้า ยังไง บอสก็ไม่เข้าข้างพี่อยู่แล้ว เออ ขอโทษนะพี่เดย์ ไม่เป็นไร มันเป็นเพราะพี่หาเรื่องเอง ไม่เกี่ยวกับแพนต้ากับแพมหรอก เดย์รู้ว่าตัวเองหาเรื่องเอง ไม่โทษใคร แต่แพนต้ากับแพม ถึงกับเครียด ตะวันฉลาดมาก เปียวก็แข็งข้อขึ้นทุกวันทุกวัน ทำให้พวกเขาทำอะไรไม่ได้ แพนต้าก็ใช้แผลเดิมๆด้วยการแกล้งป่วย ไปหาหมอคิมในห้องพยาบาล เพื่อเรียกร้องความสนใจจากพลลบ ทำให้หมอคิมต้องโทรเข้าไปในห้องทำงานของพลลบว่าแพนต้าไม่สบาย เขาเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะแพนต้าเป็นหลายอย่างมาก จนเขาวินิจฉัยไม่ถูก เมื่อพลลบมา แพนต้าก็ทำเป็นร้องไห้ บอกว่าปวดท้องทางทางที่ตอนเข้ามา บอกหมอคิมว่าเจ็บหน้าอก ท่าทางของแพนต้าจะปวดมาก ทำให้พลลบ ต้องบอกหมอคิม ให้เตรียมรถ เขาจะพาหมอคิมไปด้วย เกิดแพนต้าเป็นอะไรระหว่างทาง เมื่อแพนต้าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แพนต้าก็มีอาการดีขึ้น หลังจากเข้ามา ความที่แพนต้าไม่ได้เป็นอะไร ทำให้หมอ ตอบไปกว้างๆว่าอาจเป็นเพราะความเครียดจึงทำให้มีอาการแบบนี้ พลลบค่อนข้างสบายใจ และพาแพนต้ากลับ ขากลับ แพนต้านั่งกับพลลบทางด้านหลัง โดยหมอคิมเป็นคนขับรถ แตกต่างจากขามาที่หมอคิม นั่งประคองแพนต้า พลลบมาส่งแพนต้าถึงที่บ้านและประคองแพนต้าเข้ามาในบ้าน และได้เจอเข้ากับไต ไตรู้ว่าแพนต้าชอบพลลบแล้วพลลบก็น่าจะชอบแพนต้าเหมือนกัน ไม่งั้น คงไม่เป็นห่วงและพาแพนต้ามาส่งถึงที่บ้านอย่างนี้ พอดีเขาแวะเอาของ มาแวะให้กับแพนต้าและแพมพอดี ขอบใจแกมากนะ ไม่เป็นไร แพนต้าเป็นคนของบริษัทฉันฉันก็ต้องดูแลเป็นเรื่องธรรมดา ดูแลกัน เกินเจ้านายกับลูกน้องแล้วเนี่ย ความจริงแล้วมันยังไงกันแน่วะ ก็ไม่ยังไงแกอย่าพูดแบบนี้สิ แพนต้าจะคิดมาก ผมไม่คิดมากหรอกครับบอส ถ้าบอสจะคิดจริงผมก็ แพนต้าพูดพร้อมกับทำหน้าเอียงอาย พลลบรีบบอกว่าไม่มีอะไรจริงๆเพราะไม่อยากให้แพนต้าและเพื่อนเข้าใจผิด ทำให้ไต ทำให้ไตค่อนข้างเคืองเพราะก่อนหน้านี้พลลบก็มีทีท่าชอบแพนต้าเหมือนกัน อย่างในงานวันเกิด ของแม่พลลบ ทำให้เขาเดินออกมาจากบ้าน พอรู้ว่ายังไงแพนต้า ก็น่าจะสามารถควบคุมพลลบได้ เจอกับหมอคิมที่นั่งอยู่ในรถ เขาแวะทักทาย ตามภาษาคนเคยเห็นหน้ากัน สวัสดีหมอคิม สวัสดีครับ น้องคุณอาการหนักมากเลยนะครับ ขี้สำออยชะมัด นี่ ผมแวะทักทายคุณดีๆนะ เรื่องอะไรมาว่าแพนต้า ผมแค่ไม่ชอบ สตอนะครับ อย่าคิดว่าคนอื่นไม่รู้ หรือตามไม่ทันนะครับ เขารู้แค่ไม่พูด หมายความว่ายังไง ความหมายมันก็ตรงตัวอยู่แล้ว เตือนได้ก็เตือนนะครับน้องคุณน่ะ หมอคิม ผมหวังดีนะครับคุณไตร ผมเห็นว่าเราก็รู้จักมานาน ก็แค่อยากจะเตือนนะครับ ความจริงผมไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้ เพราะมันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของผม แล้วผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับเรื่องนี้ด้วย ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องยุ่งสิ ไม่ยุ่งนะหมอคิม ครับ ผมคงไม่กล้าเผือกแล้ว เชิญสตอต่อไปเถอะ สตออะไรก็สตอได้ แต่จะมาสตอบะแหลกับคนที่เป็นหมอว่าป่วย มันไม่ได้ หมอคิมแค่หวังดี พอนอกจากไม่เนียนแล้ว ยังดูเสลอด้วย ไตโกรธมาก โกรธหมอคิม จนหน้าแดง เดินหนีขึ้นรถและขับออกไป นี่เป็นครั้งแรกที่หมอคิมพูดจาหยาบคายกับเขา ไตไม่คิดว่าคนเป็นหมอจะพูดจาหยาบคายได้ขนาดนี้ โดยเฉพาะหมอคิม แต่หมอคิมคงยังไม่รู้ว่าผลลบเป็นเพื่อนรักกับเขา เขาจะเอาหมอคิม ออกจากบริษัทเมื่อไหร่ก็ได้ ขอแค่พูดคำเดียว แล้วเขามั่นใจว่า เขาจะทำให้หมอคิม เด้งจากบริษัทไปให้ได้ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ต้องหาจังหวะดีๆ พูดเรื่องหมอคิมกับพลลบ